จากกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์ตั้งข้อสังเกตถึงการแอบอ้างเปิดบัญชีวัดพระบาทน้ำพุเพื่อการบริจาคต่างๆโดยนายบีได้ใช้บัญชีส่วนตัวทำให้วันนี้วัดได้มีการประชุมคณะกรรมการวัดในกรณีดังกล่าวขึ้น นายสมพรโสมะเข่งไวยาวัจกรวัดพระบาทน้ำพุกล่าวว่าบัญชีหลักที่วัดใช้สำหรับรับบริจาคมีทั้งหมด8บัญชีทุกบัญชีนั้นต้องมีชื่อของวัดพระบาทน้ำพุกำกับอยู่ด้วยค่ะ ล่าสุดจากที่มหาเถรสมาคมมีมติระบุ ว่าต่อไปทุกวัดนั้นต้องมีการปรับปรุงบัญชีและก็ต้องมีเพียงแค่ชื่อวัดเท่านั้น นายสมพรเล่าว่าจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2561 นายบีเนี่ยได้เข้ามาพบพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุเพื่อที่จะขอเป็นลูกศิษย์และก็เป็นจิตอาสาของวัดส่วนมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินบริจาคมากน้อยแค่ไหนนั้นไม่ทราบค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นายบีเนี่ยจะพูดคุยกับหลวงพ่ออลงกตโดยตรง เพราะว่านายสมพรเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเป็นไวยาวัจกรวัดได้เพียง2ปีและไม่เคยพูดคุยกับหมอบีเป็นการส่วนตัวเลยเพราะว่าทุกครั้งที่มาวัดนายบีก็จะเข้าไปพบกับหลวงพ่ออลงกต นายสมพรย้ำว่านายบีนั้นไม่ได้มีหน้าที่ใดๆภายในวัดค่ะส่วนเรื่องโครงการต่างๆที่นายบีทำก็ไม่ได้ทราบในรายละเอียดส่วนการแจ้งความดำเนินคดีก็ต้องรอมติการประชุมของคณะกรรมการว่าจะดำเนินการในทิศทางใดซึ่งก็มีทั้งทนายความเจ้าคณะปกครองคณะกรรมการมูลนิธิทุกมูลนิธิและคณะกรรมการวัดเข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะ